อืม
สวัสดีจ้า
อืม
วันนี้ก็สิพามาเบิ่งสวนปาล์มเก่าแล้วเนาะ
อ้าว
บ่ได้มาโดนเติบแล้วตั้งแต่
เกิดใกล้
หน้าฝน
กุ๊ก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 
ไก่เลี้ยงไว้เลยสิเอาข้าวเหลือกินเฮือนมาให้ไก่
กุ๊ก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  กุ๊ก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 
เอามานำมื้อนี้บ่ลืม ไก่น้อยหลายค่ะ
อืม
เอิ้นเขามากินข้าว สวนปาล์มก็สิประมาณนี้หน้าแล้ง แห้งคักน้ำก็บ่มีพี่น้องเอ้ย ปาล์มกำลังออกมาดกเลย สิตึงให้บ่บุ ทลายขึ้นสิตึงสิเต็มให้บ่บุ ไก่ก็ทั้งกินทั้งตีกัน มานึ่งมานึ่ง
กุ๊ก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 
กินนำกันดีๆก็บ่เป็น
อย่าตีกันกินดีๆ
ตอดกันจิกกัน อันนี้คอกควายกับคอกไก่อยู่นำกันนั่น
เคาะควาย เคาะไก่อยู่นำกัน
พามาเลาะทงเลาะท้า
กุ๊ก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 
พอมาแล้วก็พามาเลาะ ทางไปคอกควายอันนี้ สวนปาล์มก็ที่ประมาณนี้ก็หนทางไปสระอันนั้น สระเลี้ยงปลามีสองหน่วย พามาเบิ่งต้นมะม่วงเบาพี่น้องใหญ่ละ ว่างั้นถ่ายมาให้เบิ่งว่ามันเป็นดอก อันนี้ก็สิพอกินละบาง บางโพก็ใหญ่ละ มะม่วงเบาปีนี้บ่มีน้ำหดน้ำแล้งแห้ง
โอ้ดกมากเลยมะม่วงเบา
น้ำบาดาลที่เจาะไว้โซลาร์เซลล์
มะม่วงเบามะม่วงเบา
ดูดขึ้นกับไหลค่อยๆสิแห้งปะป่าเบิดแล้วก็เลยบ่ได้หด
เออเป็นพวงเลย เนี่ย
ได้ขึ้นมาก็สิหมดพอดีปลาก็สิได้งมบัดนี้ก็เลยบ่ได้บ่หด พามาเบิ่งพ่อใหญ่เลี้ยงควาย แต่เก่ามันบ่ให้ถ่ายควายตัวนี้มันสิไหล มื้อนี้คือยืนให้ถ่ายบ่นี่ ตัวนั้นได้ลูก แม่ลูกอ่อนอันนี้ ตัวนี้เพิ่งผสมแล้ว
มามา
ยังบ่ได้ลูกอันนี้ควายแม่สาว
มา
นี่ ติดตั้งโซลาร์เซลล์ใส่ใดบ้างแน่คุณ ยามฝนมันก็เต็มฝั่งหมด ต้นยางน้อยปลูกไว้ สวนมะพร้าว อันเห็นปาล์ม ไล่หูไล่ตาบ่พี่น้อง ชีวิตท้องไร่ท้องนาก็จั่งซี้ล่ะ ปุถิ่มไว้นี่ล่ะ จักสิเป็นจั่งใดดอก น้ำแห้งก็สิงมปลาขึ้นแค่นั้นล่ะ ฝนบ่ตกจักเทื่อตั้งแต่พู้น น้ำก็ตื้นล่ะ นอนเฝ้าปลาอยู่พู้นล่ะพ่อใหญ่ นี่เด้เพิ่นเลี้ยงควายอยู่นี่ ควายก็กินหญ้านำทุ่งนานี่ล่ะ น้ำก็อึดคัก จักรดต้นไม้ก็ยังบ่มี ไปปลูกหยังก็บ่ได้ปลูก ว่าสิปลูกผักปลูกมะเขือก็บ่ได้ปลูกดอก น้ำน้อย น้ำบ่พอใช้ อันนี้ต้นพะยูงเด้ออันที่เห็นนี่